ตั้งใจหลับตาเจริญสมาธิภาวนากันนะจ๊ะ หลับตากันเบาๆนะจ๊ะ หลับตา เบาๆ สบายสบาย ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แล้วก็หยุดใจ ไปที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา อย่างสบายสบาย จะตรึกนึกถึงดวงใส หรือองค์พระใสๆก็ได้ หรือองค์พระกลางดวงแก้ว หยุดเบาๆ หรือวางใจสบายๆ ให้ใจหยุดในหยุดนิ่ง ในนิ่งลงไป อย่าเอาลูกในตากดลงไปดูนะจ๊ะ ลูกตาเราก็ยังอยู่ที่เดิมนะ เพราะมันไม่เกี่ยวกับกายเนื้อ ในตาเนื้อ เราหลับแค่สบายสบาย ถ้ากังวลกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดมากเกินไปก็ได้กว่าศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดขยายออกไปสุดขอบฟ้า แล้วเราเข้าไปอยู่ตรงกลางแล้ว เป็นศูนย์กลางของสรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลาย แต่เราทำใจให้นิ่งๆจะนึกว่าเราอยู่ในองค์พระ หรือองค์พระอยู่ในตัวเราก็ได้ ค่อยๆฝึกกันไปเรื่อยๆทุกๆวัน อย่าไปท้อนะจ๊ะต้องขยันฝึกกันไป ยิ่งถ้าเราให้โอกาสกับตัวเราเอง ทำหยุดทำนิ่ง ทำใจใสๆ ใจก็จะคุ้นเคยกับศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด มากขึ้นไปเรื่อยๆ และนี่ก็เป็นกิจสำคัญของเรานะจ๊ะ เป็นงานที่แท้จริง สำหรับการมาเกิดเป็นมนุษย์ เพราะว่าเวลาจะ ละโลกนะก็ตัดสินด้วยบุญด้วยบาป ใครใจใสใจหมอง ถ้าผ่องใสไม่เศร้าหมองก็ไปสุคติโลกสวรรค์ ถ้าเศร้าหมองไม่ผ่องใสก็ไปอบาย มันจะมีภพภูมิที่รองรับเราอยู่ และแต่ละภพภูมิก็จะมีช่วงระยะเวลายาวนานมาก ถ้าสุขก็สุขนาน ถ้าทุกข์ก็ทุกข์นานทีเดียว นี่เป็นเรื่องราวของชีวิต ชีวิตใหม่หลังจากตายแล้ว เพราะเราต้องตายกันทุกคน และเราก็เคยตายกันมาแล้ว นับครั้งไม่ถ้วน แต่เราก็ลืมไป พอมาเกิดใหม่ก็ลืมอีก เราก็ไม่อยากตาย กลัวตาย ถ้ากลัวตายก็ต้องกลัวให้ถูกหลักวิชา คือสั่งสมบุญกันไว้ให้มันเยอะๆ ทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนา ทำให้มากๆ และความกลัวตายก็จะค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ เพราะว่ากลัวก็ตาย ไม่กลัวก็ตาย แต่ว่าเราก็มีความพร้อมที่จะตาย ยิ่งถ้าหากเรา ปฏิบัติธรรมได้เห็นดวงใส เห็นองค์พระใสๆ ความตายนั้นก็ไม่เป็นสิ่งที่น่ากลัวเท่าไหร่ แม้กายอยากจะทุกข์ทรมานด้วย โรคภัยไข้เจ็บที่เกิดจากวิบากกรรม ที่เราทำไว้ในอดีตก็ตามนะ มันก็ทรมานในแก่กายหยาบ แต่ว่าใจนั้นจะผ่องใส เพราะว่า มีดวงธรรมและองค์พระเป็นสรณะ เป็นที่พึ่งที่ระลึก เป็นที่ยึดที่เกาะของใจ ใจมันจะใส แล้วก็จะดึงดูดทุกๆบุญที่เราได้ ทำผ่านมา ซึ่งบางบุญเราก็ลืมไป นึกไม่ออก มันก็จะมาฉายให้เป็นภาพ ที่เรียกว่ากรรมนิมิต ให้เราเห็นได้ชัดเจนทีเดียวด้วยตัวของเรา จะเป็นภาพที่ดีบังเกิดขึ้น ซึ่งจะนำมาซึ่งความปิติ ความปลื้ม ความผ่องใสของดวงจิต เพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าที่พึ่งที่ระลึกเนี่ยลึกซึ้ง คือพึ่งได้ทั้งในขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ พึ่งได้ในขณะที่กำลังจะหมดชีวิต พึ่งได้กระทั่งตายแล้ว พึ่งได้ตลอดเวลาเลย คือไป ถึงตรงนั้นที่ แล้วก็ถึงดวงธรรมหรือองค์พระ ใจมันจะใสมันจะสบาย ความทุกข์มันจะไม่แล่นกลับไป ไม่ว่าภายนอกในวัตถุ ต่างๆเครื่องบริโภคอุปบริโภคของกินของใช้ เราบางครั้งอาจจะอัตคัดขาดแคลน แต่ว่าใจมันจะยังใสอยู่ ใจจะใส แล้วเมื่อถึงตอนถอดกาย เราก็ จะไปอย่างสง่างาม ปัจจุบันนี้เรายังมีกายมนุษย์อยู่ เราก็จะต้อง ใช้กายมนุษย์ของเรา และสิ่งที่เรามีนี้นะ ทำแต่ความดีล้วนๆทั้งทานทั้งศีลทั้งภาวนานะจ๊ะ ตอนช่วงนี้ก็ทำใจให้ใสๆ หยุดใจเบาๆนิ่งๆ สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ก็เป็นแค่ ของอาศัยกันชั่วคราวเท่านั้นแหละ จะเป็นคนเป็นสัตว์เป็นสิ่งของ มันชั่วคราว เพราะฉะนั้นก็อย่าไปผูกพันอะไรกันมากมายนัก เอาแค่ว่า พึ่งพาอาศัยไว้สร้างบารมีกัน ไม่ว่า จะเป็นตึกรามบ้านช่องที่ดินรถลา สมบัติอะไรพวกนี้ ลาภยศสรรเสริญผู้ชั่วคราวกันทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าไป หลงทาง ถ้าหลงทางแล้วแล้วก็ มันจะห่างไกลกัน การปฏิบัติธรรมทุกวันเนี่ยจะช่วย ให้เรามาได้ถูกทาง แล้วก็หนทางที่ถูกนี้ก็จะค่อยๆแจ่มแจ้งขึ้น ทีละเล็กทีละน้อย ถ้าเราไม่ท้อซะก่อน แล้วก็จะค่อยๆเข้าใจไป เหมือนเราบ่มอินทรีย์ของเรา บ่มกายบ่มวาจาใจ บ่มศรัทธา สติสมาธิปัญญา ค่อยๆบ่มไป ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ถ้าพูดง่ายๆบ่มกายวาจาใจของเราเนี่ย ให้มันค่อยๆแก่รอบขึ้น บ่มไปเรื่อยๆ เหมือนการเร่งความสวยของเพชรของพลอยด้วยความร้อนอย่างนั้นแหละ บ่มไป เหมือนบ่มผลไม้ให้มันสุกงอม เพราะฉะนั้นเราหลับตาแล้วมัน ยังมืดมืดอยู่ ก็จะไปคิดว่ามันไม่ก้าวหน้าหรือไม่ได้อะไรเลย เรากำลังบ่มอยู่ ค่อยๆทำไป มันก็ค่อยๆคุ้นค่อยๆชำนาญไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็ค่อยๆสาง ค่อยๆสว่างค่อยแจ่มแจ้งกันไปเรื่อยๆ ก็จะเข้าถึงดวงธรรมองค์พระภายใน ได้เองในภายหลังนั่นแหละ ค่อยๆบ่มไป หยาบๆแล้วก็ ทำความดีไปเรื่อยๆ สิ่งไม่ดีเราก็ไม่ทำ แล้วก็ทำใจให้มันใสๆ สัพเพพุทธาพลปัตตาปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจเตเชนรักขังปันธามิสัพพโส เตทลัทธาสุขิตาวิลุณหาพุทธศาสเน อโรคาสุขิตาโหทะสหสัพเพหิยาติปิ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต